สมเด็จที่มีเนื้อหาสวยงามจัดจ้านองค์นี้ว่าองค์ทรายทองที่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมที่มีเนื้อหาเดียวกับวัดระฆัง ใช้บล็อกพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม กดพิมพ์นะครับดีครับทุกท่านนี้ผมจูนพลาน ขอแนะนำพระสมเด็จองค์นี้ให้กับท่านที่ สนใจในพระสมเด็จและเป็น FC ของจุนพันล้านนะครับ สมเด็จองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เดียวกับ พิมพ์ใหญ่วัดบางขุนพรหมเลยก็ว่าได้นะครับ มีเนื้อหาจัดจ้านเป็นเนื้อทรายทอง ซึ่งมีเนื้อหากันกับวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับนี้ผมขอเรียกว่าพระสมเด็จองค์เนื้อทรายทองนะครับ ตามลักษณะของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ที่มีเนื้อหาเหมือนวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ ดูนะครับ มวลสารและแร่ต่างๆ ก็คือของวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ มวลสารเหล่านี้จะอยู่ในพระสมเด็จหลัก10 ล้านขึ้นไปนะครับ อยู่ในมือเซียนใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับหรือแม้แต่สมเด็จวัดระฆังที่มีราคาหลาย ๆ ล้านหลาย ๆ พิมพ์ก็จะมีเนื้อหา แบบนี้กันทั้งสิ้นนะครับ หรือประมาณนี้ที่เป็นเม็ดแร่และมวลสารของวัดระฆังนะครับ เรามาดูด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้กันนะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านและเต็มไปด้วยเม็ดแร่ต่างๆ ที่บรรจุเอาไว้ในองค์พระสมเด็จ องค์ทรายทององค์นี้นะครับ เป็นพระที่สวยงามและนุ่ม หนึบเนียนตาน่าส่องอย่างยิ่งนะครับ ดูกันให้ดีๆ นี่คือมวลสารที่ฝังอยู่ในพระสมเด็จองค์นี้ เช่นเดียวกับสมเด็จวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ พระองค์นี้ก็จะมีขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าสมเด็จวัดระฆังเล็กน้อยนะครับ พระองค์นี้เต็มเปี่ยมไปด้วยเม็ดแร่และมวลสารของวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ บางท่านที่เป็นผู้รู้ หรือบางท่านที่เป็นสายพระสมเด็จ เรียกพระแบบนี้ว่าพระสายของเจ้ากรมมาท่า หรือกุวังหน้าหรือวัดพระแก้ว เป็นสายของสมเด็จโต พรหมรังสี แต่เซียนใหญ่หลายๆ คนจะตีเป็นสมเด็จบางขุนพรหมหรือบางท่านบางคนก็จะเรียกพระสองคองเพื่อจะได้อัพราคาพระให้มีราคาสูงยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่คือเนื้อหาของพระองค์นี้นะครับ มีความนุ่มหนึบสวยงาม และ พระที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ 95%ขึ้นไปเลยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับน่าส่องและน่าบูชาอย่างยิ่งสำหรับพระองค์นี้นะครับอาจจะเป็นมุมไหนหรือด้านนี้ก็จะเต็มไปด้วยมวลสารและก็คราบของทรายทองที่เกาะ เต็มพระเลยนะครับผิวพรรณแบบนี้เนื้อหาแบบนี้วรรณะแบบนี้ก็เป็นพระสมเด็จที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ ถ้าเราเล่นตามเซียนใหญ่ทั้งหลาย ถ้าตีเป็นวัดระฆัง ก็ราคาหลายหลักล้านนะครับ แต่ถ้าตีเป็นบางขุนพรหมก็มีราคา 5 ล้านขึ้นนะครับสำหรับพระสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นพระสองคองก็มีราคาแพงทั้งสิ้นนะครับ ทุกท่านคิดว่าเป็นพระกุไหนกันนะครับ สวยงามแบบนี้มีเนื้อหาแบบนี้แท้และทัน สมเด็จโตท่านได้ปลุกเสกอย่างแน่นอนครับ เรามาดูมุมนี้ก็จะมีรอยแต่งตะไบนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความสวยงามและความชัดเจนของมวลสารและคราบของทรายทองที่เป็นเอกลักษณ์ของพระองค์นี้นะครับ สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับเรามาดูขอบด้านล่างของข้างด้านนี้นะครับ ก็จะมีเม็ดแร่ที่อยู่ในพระสมเด็จที่มีราคาหลายล้านหรือหลายสิบล้านของเซียนใหญ่ทั้งหลายนะครับ มุมบนก็มีนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ขอเรียกชื่อว่าพระสมเด็จทรายทอง หรือองค์ทรายทองของผมที่ขอแนะนำเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่สนใจในพระสมเด็จได้มาศึกษาและร่วมเรียนรู้กับผมจุนพันล้านนะครับซึ่งเป็นพระที่สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาและมวลสารส่วนผสมของพระองค์นี้นะครับ ทุกท่านคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ท่านว่าเป็นของกุวัดไหนกันแน่ครับ เพื่อเป็นแนวทางและการศึกษาร่วมกันกับผมจุนพันล้านนะครับสามารถส่งความคิดเห็นและคำแนะนำของทุกท่านมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ นี่คือพระสมเด็จองค์ทรายทองที่เป็นองค์ครูที่ผมจุนพันล้านขอแนะนำทุกท่านให้มาดูและรู้และร่วมศึกษากับผมจุนพันล้านนะครับ เพื่อไม่เป็นการปิดกั้นมองเห็นของผมจุนพันล้าน คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ คุณมิตรไมตรีสำหรับทุกท่านที่ช่วยดูและติดตามเรื่อยมานะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายสนใจในพระสมเด็จนะครับ ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้พระสวยงามแบบพระองค์นี้มาครอบครองกันทุกคนนะครับ สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับ ขอบารมีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปกปักรักษาทุกท่านทุกคนที่ดูคลิปนี้ของจุนพันล้านนะครับ ท่านที่ติดตามจากผมจุนพันล้าน สวัสดีครับ